สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาวิเคราะห์แบบฝึกหัดชุดที่หนึ่งข้อที่สิบสอง นักเล่นสเก็ตบอร์ด A และ B ยืนหันหน้าเข้าหากัน ถ้านักเล่นสเก็ตบอร์ด A ผลักนักเล่นสเก็ตบอร์ด B ดังภาพ นักเล่นสเก็ตบอร์ดทั้งสองคนมีการเคลื่อนที่อย่างไร เพราะเหตุใด ในการวิเคราะห์ข้อนี้นะคะ คนที่เล่นสเก็ตบอร์ด A เนี่ยเป็นผู้หญิงและ B ก็คือผู้ชาย จากตรงนี้เราจะพบว่านักเล่นสเก็ตบอร์ดทั้ง A และก็ B เนี่ยจะมีทิศการเคลื่อนที่ที่ตรงข้ามกัน เพราะอะไร เพราะว่าในขณะที่นักเล่นสเก็ตบอร์ด A ผลักนักเล่นสเก็ตบอร์ด B นะคะ ก็จะทำให้เกิดแรงที่นักเล่นสเก็ตบอร์ด B เนี่ยกระทำกับนักเล่นสเก็ตบอร์ด A อ่าซึ่งแรงเนี้ยมันเป็นแรงกิริยาและแรงปฏิกิริยาที่กระทำต่อนักเล่นสเก็ตบอร์ดทั้งสองในทิศทางตรงข้าม ตรงนี้เราอาจจะเรียกว่าเป็นแรงคู่กิริยาก็ได้นะลูกนะอ่าแรงดังกล่าวจึงทำให้นักเล่นสเก็ตบอร์ด A และก็ B เนี่ยมีการเคลื่อนที่ที่เป็นยังไงลูก มีการเคลื่อนที่ที่ตรงข้ามกันค่ะ